ปลุกพลังสายเลือดก็อดซิลล่าตอนที่ 18 ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ช่วงหลังจบการสอบเข้ามหาวิทยาลัยหน้าตระกูลหลิว ภายในห้องรับแขก แม่คะ หนู จิงซู ลูกไม่จำเป็นจะต้องเครียดอะไรไปหรอกนะ ฉันได้ดูการถ่ายทอดสดการต่อสู้ระหว่างเธอกับเจ้าหนุ่มที่ชื่อว่าอี้เหอนั่นแล้ว เธอทำได้ดีมากที่สุดแล้วล่ะ อี้เหอนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งมากเขาถือว่าเป็นม้ามืดของจริงในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในปีนี้เธอไม่จำเป็นจะต้องโทษตัวเองหรอกนะ เรื่องนั้น น้องชายของเธอเป็นคนที่มีความสามารถจำกัดเป็นอย่างมากเขาในตอนนี้ไม่เหมาะที่จะเป็นผู้สืบทอดของตระกูลหลิวของพวกเราทั้งตระกูลหลิวทั้งหมดมีเพียงแค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่สามารถรับผิดชอบหน้าที่นี้ได้ แต่ไม่ว่ายังไงเธอก็เป็นผู้หญิง และเธอก็เป็นผู้หญิงที่สวยมากอีกด้วย หลังจากที่พ่อของเธอเสียชีวิตตระกูลหลิวของพวกเราก็ไม่มีปรมาจารย์คอยหนุนหลังนั่นทำให้ตระกูลหลิวของพวกเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องอยู่ในเมืองอันเฉิงเล็กๆแห่งนี้ และถ้าหากว่ามีตระกูลใหญ่ตระกูลใดตระกูลหนึ่งมาขอแต่งงานกับลูก พวกเราคนในตระกูลก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธซึ่งนั่นหมายความว่าตระกูลหลิวของพวกเราจะต้องถูกกลืนกิน และทักษะศิลปะการต่อสู้กว่า100 ปีของพวกเราก็จะถูกส่งมอบให้กับพวกเขาด้วย ฉันต้องการจะจับคู่พวกเธอทั้งสองคนให้อยู่ด้วยกัน เธอมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อี้เหอนั้นเป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่นเป็นคนที่ดีเป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมพื้นหลังตระกูลของเขาก็เป็นตระกูลที่เรียบง่ายแต่ทว่าอนาคตของเขาช่างสดใสไม่มีขีดจำกัดและที่สำคัญจากที่ฉันสังเกตเห็น เขาไม่ใช่เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานไม่ได้เป็นคนที่มีความเย่อหยิ่งอะไรมากมายนะ แม่คะหนู หนู เธอยังไม่ต้องตอบสิ่งที่ฉันพูดไปเมื่อกี้ก็ได้หรอกนะ เธอก็แค่ลองทำความรู้จักกับเขา และลองคบกับเขาดูก่อนก็ได้ ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ยินดีต้อนรับสู่ตระกูลหลิวของพวกเรานะ อี้เหอ สวัสดีครับคุณนะนี่เป็นของขวัญเล็กน้อยๆสำหรับคุณครับ ฉันได้ยินมาจากอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนศิลปะการต่อสู้อันเฉิงที่หนึ่งแล้ว นายต้องการเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงสินะ ใช่แล้วครับ เดี๋ยวฉันจะให้ชิงซูพานายไปก่อนแล้วกันนะ นี่เธอเห็นด้วยง่ายๆแบบนี้เลยงั้นเหรอ จิงซูจะพาเธอไปที่ศาลาศิลปะการต่อสู้ของตระกูลหลิวของพวกเรา เนื่องจากทักษะศิลปะการต่อสู้ในศาลาของตระกูลหลิว จะไม่ได้รับอนุญาตให้นำออกไปข้างนอกได้ นายจึงมีเวลาเพียงแค่1 วันเท่านั้นในการเรียนรู้ มีทักษะศิลปะการต่อสู้อยู่3ทักษะที่อยู่ในศาลาศิลปะการต่อสู้ของพวกเรา ทักษะพวกนั้นมันคือทักษะลึกลับ ไม่ว่านายจะสามารถเรียนรู้ได้มากมายขนาดไหน มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของนายแล้วล่ะ ครับ เข้าใจแล้วครับ ผมอี้เหอ ขอขอบคุณตระกูลหลิวเป็นอย่างมากเลยครับ เขาพูดว่าขอบคุณตระกูลหลิว แทนที่จะพูดว่าขอบคุณฉันเนี่ยนะ ดูเหมือนว่าคำพูดของเขา มันจะหมายถึงสัญญากับตระกูลหลิวสินะเนี่ย ดีมาก อี้เหอ พวกเราคนในตระกูลหลิว จะทำให้นายต้องทำตามสัญญาในอนาคตของนายอย่างแน่นอน ช่างเป็นคนที่ฉลาดเฉียบแหลมซะจริงๆ ยิ่งได้มองเขามากเท่าไร ฉันก็ยิ่งชอบเขามากเท่านั้น นี่มันอะไรกัน สายตารอยยิ้มแบบนั้น ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าเธอมองฉันด้วยสายตาแปลกๆกันล่ะเนี่ย นี่จิงซู เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าเธอกำลังพยายามจะหลบหน้าฉันเลยนะ เอ๊ะเอ๊ะเปล่าเปล่าเปล่าฉันไม่ได้จะหลบหน้าซะหน่อย จริงเหรอ ไอ้ อะไรนะ นี่นายกำลังทำอะไรอยู่ ทำไมถึงได้เข้ามาใกล้ฉันแบบนี้ <laughs> ถึงแล้ว นี่คือประตูหินที่ทำมาจากหินหัวลี มันเป็นหินพิเศษที่ขุดได้จากอาณาจักรลับ มันสามารถสลายพลังการโจมตีของระดับปรมาจารย์ขั้นศิลปะการต่อสู้ได้โดยที่ไม่เป็นอะไร ประตูนี่ ฉันขอลองต่อยมันดูได้ไหม เอาเลย นายสามารถลองดูได้ ความคิดและสมองของไอ้เจ้าหมอนี่มันแปลกจริงๆ นี่เขาไม่รู้สึกทึ่งกับคุณสมบัติของหินนี่เลยงั้นเหรอ แทนที่เขาจะพูดว่าโอ้โห โอ้ท่านจอมมาร โอ้พระเจ้า แต่ว่านี้เขากลับอยากต่อยมันซะงั้น เอาล่ะ มาลองดูกันหน่อยสิ เอ๊ะ นั่นมัน เทคนิคการต่อยที่เรืองแสงสีฟ้านั่น โอ้ย มันทำให้ฉันนึกถึงความทรงจำก่อนหน้านี้ ที่เขาต่อยตบตีฉัน ความทรงจำอันเลวร้าย ย่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว นี่มันแปลกมาก ในตอนที่ฉันได้สัมผัสกับกำแพงหินนี่ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังต่อยลงไปในทะเล จมลงไปในโคลน พลังของฉันที่ปลดปล่อยออกไป มันถูกดูดซับไปจนหมด ในเมื่อนายได้ลองต่อยแล้ว ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไปกันเถอะนะ เดี๋ยวฉันจะพานายไปเลือกทักษะศิลปะการต่อสู้ กากากาก <laughs> อีเหอนายเองก็มีช่วงเวลาที่ล้มเหลวเหมือนกับคนอื่นเหมือนกันสินะ ดูหน้าตาของนายสิ <laughs> ทักษะศิลปะการต่อสู้ข้างในนี่ มันจะแบ่งออกเป็นทักษะทางกายภาพ ทักษะการป้องกัน ทักษะดาบ และก็ทักษะอื่นๆอีกมากมาย ถ้าหากว่านายต้องการจะเรียนรู้ทักษะเล่มไหน นายก็เพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวนี่ นายก็สามารถเปิดมันได้ แล้วทักษะศิลปะการต่อสู้แบบลึกลับล่ะ มันอยู่ในห้องหินขนาดเล็กที่อยู่ในส่วนลึกของห้องนี่ แต่ว่า นายไม่สามารถทำความเข้าใจทักษะศิลปะการต่อสู้แบบลึกลับได้ภายในเพียงแค่วันเดียวหรอกนะ อย่างมาก นายก็ทำได้เพียงแค่เรียนรู้ได้เล็กน้อยเท่านั้น ฉันคิดว่าการที่แม่ของฉันอนุญาตให้นายเรียนรู้ทักษะศิลปะการต่อสู้แบบลึกลับได้ มันยังไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสำหรับนายในตอนนี้เลยแม้แต่น้อย มันไม่น่าจะเป็นผลดีกับนาย แต่ว่านะ ฉันสามารถเลือกตำราทักษะศิลปะการต่อสู้ที่เป็นอันดับรองลงมาจากทักษะศิลปะการต่อสู้แบบลึกลับ ที่เหมาะสมกับนายให้นายได้ ว้าวว้าวว้าวนี่เธอกำลังคิดทุกอย่างเพื่อฉันอยู่เหรอเนี่ย ให้ตายเธอ นี่คือสีหน้าของพระเอกในมังงะเรื่องนี้อย่างนั้นเหรอ ฉันละไม่อยากจะคุยกับผู้ชายหน้ากวนส้นตีนผู้ชายคนนี้เลยจริงๆ อะไรกันล่ะยะ ฉันไม่ได้คิดเพื่อนายซะหน่อย ถ้าจะเรียนรู้ทักษะศิลปะการต่อสู้ ฉันก็ต้องเรียนรู้ทักษะที่แข็งแกร่งที่สุด ถ้าหากว่าฉันไม่มีความกล้าที่จะเรียนรู้ทักษะศิลปะการต่อสู้แบบลึกลับ ถ้าอย่างนั้นฉันควรกลับไปแทงสนุกเล่นยังดีกว่า ว่าแต่ว่านะ ไอ้ประตูหินนี่ มันคือประตูหินหัวหลีนั่นด้วยใช่ไหม ห้องลับที่ใช้เก็บทักษะศิลปะการต่อสู้แบบลึกลับ มันย่อมเป็นห้องที่ปลอดภัยกว่าอยู่แล้ว หินหัวหลีนี่มันเป็นหินที่มีคุณภาพมากกว่า และก็หายากมากกว่า เพื่อรวบรวมวัสดุหินหัวหลีสำหรับการก่อสร้างกำแพงหินทั้งหมดนี่ ตระกูลหลีของพวกเราได้รวบรวมพวกมันมาตั้งแต่รุ่นปู่ทวดของฉันแล้ว ทักษะร่างจิตสังหารปีศาจ วิธีการเรียนรู้ทักษะศิลปะการต่อสู้แบบลึกลับไม่ใช่การอ่าน แต่มันคือการรู้สึกและสัมผัสได้ถึงทักษะศิลปะการต่อสู้ที่ผู้สร้างได้ทิ้งเอาไว้ ถ้าหากว่านายไม่สามารถรู้สึกถึงหรือว่าสัมผัสมันได้ หรือแม้กระทั่งคุณสมบัติของนาย ถ้าหากว่ามันขัดแย้งกับทักษะ นั่นก็เท่ากับว่านายนั้นไม่มีคุณสมบัติในการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้แบบลึกลับ ถ้าจะพูดสั้นๆก็คือ ทักษะศิลปะการต่อสู้แบบลึกลับ มันมีจิตวิญญาณ มีความรู้สึกนึกคิด ไม่ใช่นักสู้เลือกทักษะ แต่เป็นทักษะนั่นเป็นคนเลือกนักสู้ ว้าวว้าวว้าวทักษะนั่น ร่างจิตสังหารปีศาจ <laughs> แค่มองก็รู้แล้ว ทักษะนั่นมันจะต้องเลือกฉันแน่ๆ เอ๊ะ เอ๋ ทักษะศิลปะการต่อสู้ลึกลับ มันไม่ใช่ตำราหรือว่าหนังสือ แต่มันคือรูปปั้นนี้งั้นเหรอ?